เอาใต้เท้าแทนเลยป่ะหรือไง
เออยังก่อนก็ได้พี่ เดียวเลยพี่
<laughs> ไอ้ยังก่อน เฮ้ย ขอโทษครับ อุ้ย โอ้ย What the fuck เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่ Pay to Win เสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะ Pay to Win มีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้อง Pay to Win
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยใช้ลิงสแหมนะใช้ลิงสแหมนะโอเคไหม
อะฮะคืออะไรอะพี่ เฮ้ยผมต้องการแฟดเออะพี่มันพอจะส่งได้ไหมอะ
กด B แล้วก็บายอันล่างซ้ายอ่ะเห็นปะที่เป็นรูปดวงตา
คนที่เล่นดีดอะ ผมไม่ได้ซื้อดิพี่
อ๋อไม่ได้ซื้อก็ไม่มีครับเนาะ
อ๋อ
ครับผม เอาใต้เท้าแทนเลยปะหรือไง
เออยังก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวผมเช็คเสียงเนี่ย
น่าจะ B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 
เดียวเลยพี่
<laughs> ไอ้ยังก่อน
มันแม่นจัดเลยอะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว กูแตก
ว้า
Spike planted.
ยโดนหัววาย
That's not ready.
Still in sight.
Too late.
เฮ้ย120แทนเอามันดิมินิแมปอะ
แป๊บ
Cutting their vision. One enemy remaining.
อะไรอะไรอะไรโอ้โห
อะไรอะอะไรอะ
ดู assist ดู assist ครับดู assist ครับ
ฮะ โอ้โห
ตูดุนตู ดุนตูดุนตูดุน
You guys a lot better when we don't. I need a drop.
พี่ฟุกเอาปืนไหมครับ
Tuck tuck.
เจมมันตีดิเจมเดี๋ยวพี่ stun ไล่หลังไว้ตุ๊บปักตุ่มโป๊ะตุ่มเปี้ย
เฮ้ยน่าสนใจ
ไปดิ
พี่เมติอ่ะอ๋อ
ออกไหนออกไหนไป
ลอง รอเราหน้าดีกว่าผมว่า
โอ้โห ถือ
Time to jump.
การ force ulti ไว้มันเป็นอะไรที่โคตรจะเสียดายเลยลุยเลยเรานี่แหละ
รอผมมีลูกซองด้วย อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ตันหน้าบีเมนป่ะล่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
Concussing!
มีเอ้ยมันมีอยู่
ulti ไปไหมล่ะ ulti ไปไหมล่ะพี่มีแฟลชช่วย
เอาปะล่ะ
เอาดิ
เอ้ยไม่ใช่
พี่ฟุกสตันให้ผมได้ไหมครับพี่เดี๋ยวผมไปเลย
สเปรย์คอนโทร อะไรนะน้อง
มันจะชอบยืนอยู่ตรงนี้อะครับพี่ ตรงนี้เลย
มันไม่ใช่ปัญหาของพี่มันขึ้นอยู่ว่าพี่สตันโดน3ตัวเนี่ยมาดูจอพี่ดิ
โอ้อุ้ย
มันปัญหาของน้องว่าจะยิงโดนหรือเปล่า
โอเคโอเคเอาเลย
มันเริ่มเล่นบ่อย
นี่ไงบอกแล้วว่าปัญหาของน้อง
เยอะมากเยอะมาก
เอาแทนพี่อันติ3 2 1
โดนด้วยผมโดนตีพี่
Flash out! Amateur.
เอาแม่งเอาแม่ง
One enemy
เอาแม่งเอาแม่ง
Reload.
โอ๊ย โดน skill พี่ทั้งนั้นเลย
Flawless.
แตกเห็นปะหน้าพี่อีกแล้วมันไม่ได้ปัญหาของพี่พี่บอกแล้วมันปัญหาของน้อง
เดินค่อยเดินยกเข้าปี
จ่ายจนทีมบุกรู้สึกผิดอะว่านี่กูบุกเหรออย่างเงี้ยเข้าใจปะเอฟมันบอกนี่กูบุกเหรอฮัลโหล
โอ้ยเอาเรื่องว่ะพี่
ฟอร์มตึงๆไม่น่าไหวครับพี่แอบ
เฮ้ยเอาใบด้วยป่ะ
<laughs> สเปรย์กับ PUBG ใจเย็นเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ยัง
โอเคโอเค
กลาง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 
พี่บายต่ำไปนิดนึงมั้งครับพี่
กลางกลางรอซ้อนแท็บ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 
ผมกำลังไป ผมดันไวไป
ลูกเล่นเยอะว่ะเจมส์คอนเนอร์
You should run.
ดูดิลูกเล่นเยอะมาก
Spike planted. One enemy remaining. You had your fun. My turn. One enemy remaining.
พี่เบสแป๊บนึงนะพี่ใกล้จบแล้วครับ
Last player standing.
อะไรนะครับ
ขอเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวไอ้แทนงอกดิ ออกดีออกดีแกจะ login ID มึงมาเลย
ไม่พี่ เดี๋ยวผมเล่นตก
ถล่ม
เฮ้ยกลางมี
เฮ้ยโอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว
Spike planted.
โอ้โหมันวิ่งยิงแบบว่าหัวของทีไอสัตว์
สวย
มันซ้ำหุ่น
8 3 2 1
One enemy remaining.
ครับ
ดาดินดุนดุน
มันฟอนมา
เฮ้ยพาเข้าซ้ายด้วยดิ
ไม่รู้มีฝั่งซ้ายหรือเปล่าพี่แป๊บนึงนะ
หลังป้าย
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย ยิงสามนัดเพื่อนหมดเลย เฮ้ยบอมตกบอมตกบอมตก
เอาบอมอยู่ผม
บอมตกไหน
บอมตกกับเลน่า
One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่แหลมแหลมเลน่าอยู่แหลม
ตัวท้ายตัวท้าย คมคมแล้วก็ยังมีหน้าพี่เสมอคิดว่าไง คอยช่วยเหลือทุกๆคนอยู่ตลอดเวลา
Match point.
เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดอ่ะเอฟว่าไงเล่าไปน้อง
สามารถเปิดประตูมาซีได้นะให้เล่น ได้
แตกตื่นเลยเจมส์เล่นแบบแตกตื่นเลย
สวยเทนนี่
รอแฟนอยู่
ไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนเจมส์
โดนแฟดพี่ฟุ๊ก
โอ้โห
ล็อกล็อกล็อก
ตายกลางซ้ายเหรอ
มันไม่มีใคร
ไม่แล้วเราจะรู้เลยว่าไม่มีใคร
ก็อย่างน้อยไทยก็ได้ข่าวเลย ใช้ตัวเองเป็นบอร์ดเจมส์
Monster on the loose.
โอ้ เสียเชื่อ
ไปเก็บได้นะ
เฮ้ย A2 A2
โอ้ยเชี่ยมันเอาโอดินมาสองอันเลยอะ ไอสองตัวนี้อยู่เอหมดเลยพี่ไอดูเอลิสอะ
มีสามเลย
เล่นนอกได้นะ
มาแล้วมาแล้ว เจมส์บนโผล่พี่แฟด โอ้โห เฮ้ยโทษเลย เจมส์มึงไม่ยืนค้ำไว้ว่ามันจะถอยไปเรื่อยๆทำไมวะน้อง เราคอสกันแล้ว
ไม่มีใครตรงโถจะ
กูไงมึงไม่เห็นกูเป็นคนเลย
แล้วพี่ไม่ออกไปข้างนอก
น่ะเอ็มก็ต้องไปแทนตำแหน่งกูอยู่ดีเห็นปะ
เจมส์แฟดเอาแฟดออกแฟดออกไป
ไม่มีแฟดไม่มีแฟดแล้ว
Last player standing.
สถานการณ์
We are doing very well.
พี่ฟุ๊กก็แผนพี่เบสก็แผน
แผนดึงอะไรกูดูหลังให้พี่ฟุ๊กอยู่
เออเราแผนเดียวกันเลย
ก็แผนที่พี่จะออกไปไอ้นี่ไง
อ่ะกด M กด M เมื่อกี้พี่ยืนตรงนี้พี่เบสยืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้ก็ครบแล้วไอ้เหี้ยกูแฟดทะลุนี่ไปมึงก็ออกไปปาดพอซีมันยืนแบบตาสว่างเลยอะแบบ ดวงตามันเปี่ยมเยิ้มไปด้วยวีดอะเมื่อกี้ โทษทีครับพี่
สวย ดีแล้วพี่ดี
ผมมาจากระยะไกล
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
เจ็บตายไปตัวพี่ตายไปตัว แทนทำอะไรสักอย่างน้อง
สู้ได้สู้ได้
โทษทีครับพี่เบ
ปืนกระสุนหมด
ผมเออจัดเลย
ขอเลยพี่ช่วยได้ช่วยได้
One enemy
โอ้โหเจอรีฟจากใกล้หูเลย
Last player standing.
สวยครับพี่
Your biggest mistake.
เอเหมือนเดิม เจ๊ตัวนั้นหนึ่ง
ลองหน้าบีนะ
กำลังครับพี่
หน้าประตูครับ
นั่น
One enemy remaining.
หน้าอยู่ไหน
ไม่แน่ใจครับพี่
เฮ้ย กูตกใจเอฟ สติ
เฮ้ยมาเจมมา
อยู่เลยเหรอ เฮ้ย
เจ็บมาแล้ว
Spike down. C.
ตีครับตีครับ
ครับ ไม่ให้มันไปทางนี้ไม่ต้องให้มันไปล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
มันมีขวามาด้วยพี่ไอ้ตรงโซนนะ
ขอโทษครับ
Remaining.
ขอโทษโทษโทษพูดหยาบขอโทษครับขอโทษตรงไหนน้อง
มุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย
มุมไหนวะ
ยิงไปข้างหลัง
อ๋อตันได้ตันได้แต่แฟดไม่ได้
แฟดเลยตัน
พร้อมรออยู่บอกให้ไอ้ตันแล้วบอก
รอมาเลยพี่
เจ็ดหลัง
แฟดลึกแฟดลึกเจม
พี่แพนนะดูกระดาษให้หน่อย
ดูอยู่พี่ ตายกระหลัดตาย
โอ้โหเลน่ามันรอดักเลยว่ะพี่
เล่นข้างนอกได้นะหลังอ๋อเชี่ยหลังมาว่ะ
เลน่า
หลังว่า
One enemy remaining.
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหนกระลาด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  มานี่มานี่มานี่
แม่งหัวนัดเดียวเลยอะ
เอเข้ายัง
มาแล้วมาแล้วเจม
เข้าแล้ว
ย่ำแล้วย่ำแล้วอยู่ในไซส์เลย
Spike planted.
ติดควันติดควัน เฮ้ยขอโทษครับ
Last player.
โลกไปหน่อย
พี่เนาะ
โอ้50 50พี่โอเมน
พี่บอมอยู่ที่พี่
พี่มันจะตาย
For you. I have the spike.
เหี้ยผมลืมเปิดไมค์โทษทีพี่ มันจะตายโอ้ยโอ้โหกูไปเปิดไมค์กลับมาโดนยิงแตก
มีอยู่แล้ว เราเล่นกลาง
ไอ้เหี้ยพ่อ
โอ้ยเดินยิงเลยอ่ะ นี่ โอ้โหไม่ได้เลยว่ะเปิดก่อนได้ปูดตลอด
One enemy remaining.
คุณฟุกอันนี้ซ้อมมันจริงจังอยู่ไหมครับถ้าไม่จริงจังมาฝากพูดภาษาใต้ใส่สมาชิกใส่นัวสักลาวได้ไหมครับได้ครับผมลาวนี้เลยเดี๋ยวผม IGL นำภาษาใต้ให้เลยครับผมไม่จริงจังชิลมากลูกพี่เดี๋ยวผมจัดให้ เอ้ยได้เลยน้อง แต่แรงตายเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมน้อง
อะไรนะพี่
แรงตายเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมน้อง
ขอเป็นซับไทยได้ไหมพี่
แรงตายเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมน้อง
คืออะไรอะแรงตายเหมือนผี
ไปลุยเร็วเร็วเร็ว โอ้โห ได้ มีควันไหมพี่
ผมไปหลัง
เจมส์เข้าข้างในน้อง เข้ามา หลังควัน back site หนึ่งตัว
ยิงหมดแล้วไม่โดนเลย
มาอีกตัวข้างบน
One enemy remaining.
สวย ไปแม็ก
เป็นไงแผนนี้
สุดยอด หนึ่งเล่าจะได้เลยกับพี่บ่าว
พี่บุ๊กมา
คมๆบีเงียบ
โอเคมันนั่นละมันปล่อยเอเยอะเลย
ผมว่าตรงนั้นน่าจะ
บีมาได้
นี่ระวังตรงกลางนะครับ
โอ้โห
ผม
ขั้วตัวนึง ขั้วสอง
7 6 6
พี่ผม save
มันมาเยอะมากเลยครับพี่
อุ้ย
เฮ้ย
เอียแบบแอคเลยอ่ะอยากเห็นหน้า
ก็ ได้แทนหูปาก
Spike planted.
ใจเย็นนะใจเย็นกำลังไป
You will not kill my allies.
อุ้ย
Last
โอ้ย
สามตัว
What the fuck
เหลืองสอง
ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับพี่ภัคภูมินะครับวันนี้ได้มา donate ให้กับเรานะครับให้มีค่าน้ำชากาแฟแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับ Pay to Win Top Up นะครับในวันนี้ก็ มาบอกกันว่าใน Valo เนี่ยก็เติมได้นะครับเติมได้ทุกเกมเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะครึ่งของโลกอะเติมได้หมดนะครับนั่นแหละก็ฝาก Pay to Win Top Up ไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ